ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
เช้าวันนี้เราสองคนตื่นกันแต่เช้าเลยล่ะค่ะ เพราะโบตั้งใจว่าจะพาน้องเล็กไปดูวิถีชีวิตของผู้คนบนเกาะช้าง แล้วเมื่อวานเราก็ไปเที่ยวทางฝั่งตะวันตก สัมผัสหาดทรายขาวๆกันมาแล้ว วันนี้เลยจะไปทางฝั่งตะวันออกดูบ้าง แต่บรรยากาศเช้าๆบนเกาะช้าง ก็ชวนให้เราสองคนมาเดินเล่นถ่ายรูป สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเหลือเกินค่ะ ก็วันพักผ่อนนี่คะ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอยู่แล้ว เห็นเราสองคนแต่งตัวอย่างนี้นะคะ แน่นอนว่ากิจกรรมแรกเลยก็คือจะต้องไปพายเรือคายักค่ะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ คือชุมชนหมู่บ้านสลักคอกค่ะ ที่นี่นะคะยังคงรักษาวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างดีเลยค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะน้องเล็ก ถ้าเกิดเราขึ้นจากเกาะมาเนี่ยข้ามเรือมาใช่ไหมคะ ถ้าหันหน้าเข้าเกาะแล้วก็ไปทางฝั่งขวาเนี่ยนะคะ ก็จะพบกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร หรือว่าหาดทรายที่เมื่อวานเราไปมา แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะมาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบดั้งเดิม มาพายเรือคายักก็ต้องที่นี่เลยค่ะ เลี้ยวมาทางด้านซ้ายมือนะคะ หมู่บ้านสลักคอกค่ะ เคยพายมาก่อนไหมคะน้องเล็ก
ครั้งแรกเลยกับเรือคายักใช่
ครั้งแรกเลยเหรอ โอ
พี่โบต้องสอนเล็กซะแล้ว
้ ได้ค่ะ แต่วันนี้นะคะเรามีไกด์กิตติมศักดิ์ค่ะเดี๋ยวเราลงไปพบพี่เขาเลยดีกว่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราลงลำไหนดีคะพี่
ลำนี้เลยครับผม
ลำนี้เลยนะคะ
ครับ
พี่คะและที่นี่ชาวบ้านเขาทำอาชีพอะไรกันนะคะ
ส่วนใหญ่ทำประมงพื้นบ้านนะฮะ ก็คือประมงน้ำตื้นพวกอวนปูอวนกุ้ง
แล้วหมู่บ้านที่นี่มีประวัติมานานหรือยังคะพี่
มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายฮะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักบ้านสลักคอก ส่วนใหญ่มาก็จะรู้จักแต่หาดทรายขาว หมู่บ้านสลักเพชร หมู่บ้านเจ๊กแบ๊
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาพายเรือคายักอย่างนี้ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดนี่คือช่วงไหนคะ
เหมาะสมที่สุดนี่จะเป็นช่วงตั้งแต่เดือนกันยา
ค่ะ
จนถึงเดือน มีนาต้นเดือนนะฮะ
ค่ะ ฮัลโหล
อุ้ยพี่โบ เรือไฮโซมากเลยอ่ะ in trend
ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ ตอนเย็น เดี๋ยวเราแดดพอแดดร่มลมตกนี่มานั่งเรือแบบนี้กันค่ะ
สัญญาแล้วนะพี่โบ
แน่นอน ว่าแต่น้องเล็กจะพายบ้างไหมอะ
ลอง
อ่ะลองดูลองดู
ขอบคุณค่ะ ยังไงล่ะพี่โบ
เนี่ยแหละ
บิดข้อมืออย่าพายผิดพายเอาท่าโค้งๆหาตัวเนี่ยแบบพี่นะ
อืม
จับใกล้ๆเออมันต้องปิดอย่างนี้
ผิด ผิด
อืม นี่เหรอ
ใช่แล้ว
บิดข้อมือ
มันไม่ไป โอ้
รอบดอกปูค่ะของชาวบ้านก็จะใช้ปลามาเป็นเหยื่อล่อแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปูเลยสักตัว
ใช่รอ
ปล่อยลงไป
ต่อไป
แล้วบริเวณป่ากงกลางแถวนี้ชาวบ้านเขามาดักปูดักปลาอะไรอย่างนี้กันได้ไหมคะ
ได้ครับผมพื้นที่บริเวณเนี้ยเป็นที่หาใช้ประโยชน์ของชาวบ้าน
ค่ะ
เวลา เขาไม่ว่างๆไม่ออกทะเลก็มาวางอวนปลากระบอกมาวางรอบปูแล้วก็มาเดินหาปูในป่ากงกลางเวลาน้ำแห้งๆ
อืม
เลยนะนึกว่าไม่ได้มาเที่ยวทะเลเนี่ย มีทั้งเกาะมีทั้งป่ากงกลางมีทั้งต้นไม้ด้วยนี่เที่ยวทีเดียวนี่ครบหมดเลย
ครั้งแรกอีกปะคะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกอีกแล้วดีใจด้วยค่ะ
มาพี่โบนี่คุ้มจริงๆ
ถ้าใครที่ชอบสัมผัสลมเย็นๆ ออกกำลังแขนแบบเหงื่อซึมนิดๆ แถมได้ชมความสมบูรณ์ของป่าโกงกางผืนที่ใหญ่ที่สุดของเกาะช้างแล้วก็ อย่าลืมแวะมาที่บ้านสลักคอกนะคะ จะเลือกแบบที่มีพี่ๆสลักคอกพายให้ หรืออยากออกกำลังกายพายเอง ก็แล้วแต่ใจคุณเลยล่ะค่ะ แต่ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนก็สนุกไม่แพ้กันจริงๆค่ะ แต่พายไปพายมาโบชักจะเมื่อยแล้วล่ะค่ะ สงสัยต้องหากิจกรรมคลายเมื่อยแล้วล่ะค่ะ แหมหลังจากที่เราไปพายเรือคายักไปทำกิจกรรม activity มานะคะน้องเล็ก
ค่ะ
ที่แถวเนี้ยค่ะหมู่บ้านสลักคอกเนี่ยก็ยังมีนวดมีการทำสปาด้วยนะ
อืม อืม
พี่เชื่อว่าแบบผู้หญิงอย่างเราเนี่ยโหถ้าได้มานวดได้มาผ่อนคลายแบบนี้นะ มีความสุขที่สุดเลย แล้วที่นี่นะก็ยังดูสิน่ารักด้วยเนาะ
ใช่น่ารักมากเลยพี่โบเข้าใจหาที่นวดมากเลยเนี่ย แล้วพี่โบจะนวดอะไรคะ
พี่เหรอ พี่ก็ว่าจะนวดเท้าดีกว่า
งั้นอย่างไรขอนวดตัวแล้วกันยังไม่เคยมาลองกับพี่โบครั้งแรก
อ๋อยังไม่เคยนวดใช่ไหมโอเค่ค่ะงั้นเดี๋ยวจัดไปเลย
ใช ได้เลย
ไปพายเรือออกกำลังกายกันมา พอได้มานวดให้รางวัลกับร่างกายของเราเองบ้าง รู้สึกสบายจริงๆค่ะ คนที่ไม่เคยนวดอย่างน้องเล็กก็ยังติดใจเลย ส่วนโบ คนชอบนวดไม่ต้องพูดถึงค่ะ เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แหมก็มันสบายจริงๆนี่คะ
บอกตรงเลยค่ะว่าสบายมากเลยเนี่ยขนาดเพิ่งนวดครั้งแรกนะเนี่ยนะคะเนี่ย ไม่แปลกใจเลยที่คนเขาแบบมานวดกันบ่อยๆมาติดเนี่ยดูอย่างพี่โบดิค่ะสบายหลับไปละ
น้องเล็กรู้ไหมคะว่าเรือแบบนี้เขาเรียกว่าเรืออะไร
เรืออะไรอะคะพี่โบ
แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเรือมาดค่ะ เป็นเรือดั้งเดิมของชาวบ้านที่นี่ค่ะ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยพี่ๆเขาก็มาดัดแปลงมาเนี่ยเพิ่มโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พานักท่องเที่ยวมาทานอาหารค่ำหรือว่าจะพานักท่องเที่ยวมาชมวิวทิวทัศน์ของป่าโกงกาง แล้วก็เรือแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้หายากแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องใช้ต้นตะเคียนทั้งต้นค่ะ มาขุดทำเป็นเรือค่ะ
เนี่ยเล็กว่านะเหมือนเรือกอนโดล่าอะไรที่อิตาลีอะที่พายกันในเวนิสอะ
อืม
แต่สู้เมืองไทยไม่ได้มันเมืองไทยบรรยากาศดีกว่าเยอะเลย
ใช่
นะดูดีมีทั้งภูเขาทั้งต้นไม้สวยมากเลย ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาตินะลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะจะลืมร้านอาหารบนเกาะไปเลย
อืม
แบบน่ารักมากเลยดูดิมีทั้งอาหารทะเลมาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลกุ้งตัวโตๆปลาหมึกตัวใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่
ๆอืมอร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะ บรรยากาศมื้อค่ำของเราวันนี้ รับรองว่าจะต้องประทับใจแขกคนพิเศษของเราอย่างแน่นอน รับประทานอาหารไป ชมวิวสวยๆของอ่าวสลักคอกไป แค่นี้ก็มีความสุขจนล้นแล้วล่ะค่ะ ทำกิจกรรมเบาๆเพลินๆกันมา2วันแล้ว พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าโบจะพาน้องเล็กไปห้อยโหนบนยอดไม้ของเกาะช้างกันค่ะ
หมู่บ้านสลักคอกเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆในตำบลเกาะช้างใต้ มีอ่าวสลักคอกซึ่งเป็นอ่าวที่ว้าวลึกเข้ามาในแผ่นดิน มีปากทางออกทะเลเป็นช่องแคบๆ สองฟากของอ่าวเป็นป่าโกงกางที่ยังสมบูรณ์และเงียบสงบ
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์